เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
สวัสดีค่ะ 15 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ
เกาะติดไทยสู้โควิด-19 อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเว้นระยะห่างทางสังคม
นายแพทย์สุรวิทย์ เร่งรัดเยียวยาเกษตรกรพร้อมเพิ่มเงินเยียวยาจากครอบครัวละ 15,000 บาทเป็นครอบครัวละ 35,000 บาทค่ะ นายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์สสชัยภูมิพรรคเพื่อไทยเปิดเผยว่าจากการลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนพบว่าเกษตรกรจำนวนมากได้ร้องเรียนกับสสพรรคเพื่อไทยว่ารัฐบาลไม่ให้ความเป็นธรรมกับเกษตรกรเพราะกลุ่มอาชีพอื่นๆได้รับการเยียวยาคนละ 5,000 บาทต่อเดือนแต่รัฐบาลเยียวยาเกษตรกรครัวเรือนละ 5,000 บาททั้งที่กลุ่มเกษตรกรเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนอกจากนี้ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลเท่าที่ควรค่ะซึ่งกรณีที่รัฐบาลเยียวยาเกษตรกรครอบครัวละ 15,000 บาทโดยแบ่งให้เดือนละ 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนทั้งที่เกษตรกรในภาวะวิกฤตโควิด-19 ลำบากแต่ละครัวเรือนมีสมาชิกหลายคนไม่ใช่มีคนเดียวและช่วงนี้เป็นช่วงฤดูทำนาทำสวนยิ่งลำบากจากมาตรการล็อกดาวน์ของรัฐบาลนายแพทย์สุรวิทย์กล่าวด้วยนะคะว่ารัฐบาลควรที่จะให้ความสำคัญกับภาคเกษตรมากกว่านี้และควรที่จะมองภาคเกษตรเป็นทางเลือกในการสร้างรายได้ในอนาคตที่ดีที่สุดดังนั้นการจะมอบเงินเยียวยาภาคเกษตรเพียงครอบครัวละ 15,000 บาทต่อเดือนจึงมองว่าไม่เป็นธรรมกับเกษตรกรและไม่ก่อให้ประโยชน์ในการต่อยอดให้กับเกษตรกรพรรคเพื่อไทยจึงขอเสนอให้รัฐบาลเพิ่มเงินเยียวยาเกษตรกรเป็นครัวเรือนละ 35,000 บาทจึงจะเพียงพอต่อการยังชีพและการพัฒนาสินค้าเกษตรต่อไปค่ะ ด้านกรมอนามัยแนะร้านตัดผมเสริมสวยปฏิบัติตามแนวทางป้องกันโควิด-19 รับมาตรการผ่อนปรนในวันที่ 3 พฤษภาคมนี้ค่ะ แพทย์หญิงพันพิมลวิปุลากรอธิบดีกรมอนามัยเปิดเผยภายหลังการลงพื้นที่ให้คำแนะนำแนวทางการป้องกันเชื้อโควิด-19 ในสถานประกอบการร้านตัดผมเสริมสวยตามมาตรการผ่อนปรนร่วมกับดร.สมศักดิ์ชลาชนณโรงเรียนเสริมสวยชลาชนลาดพร้าวกรุงเทพมหานครว่าหลังสบคมีมาตรการผ่อนปรนให้สถานประกอบการร้านตัดผมเสริมสวยเปิดให้บริการได้ตั้งแต่ 3 พฤษภาคม 2563 นั้น ในส่วนผู้ประกอบการผู้ให้บริการ พนักงานและผู้เกี่ยวข้องกับงานบริการทุกคน ต้องให้ความสำคัญด้านความสะอาด ปลอดภัย สร้างสุขอนามัยที่ดีให้กับตนเองและลูกค้าผู้ใช้บริการ และปฏิบัติตามมาตรการของกรมอนามัยการควบคุมป้องกันเชื้อโควิด-19 อย่างเคร่งครัด โดยจะต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายแก่พนักงานทุกคน หากเกิน 37.5 องศาเซลเซียส หรือมีไข้ไอจาม ให้หยุดปฏิบัติงานและไปพบแพทย์ จัดหาหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยสำหรับพนักงานทุกคนอย่างเพียงพอ โดยให้พนักงานทุกคนสวมเสื้อคลุมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย และสวมเฟสชิลด์ตลอดเวลาที่ปฏิบัติงาน กำหนดให้พนักงานทุกคนล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่และน้ำ หรือเจลแอลกอฮอล์ก่อนและหลังให้บริการลูกค้าคนทั่วไป และห้ามให้บริการอื่นๆที่ต้องสัมผัสใกล้ชิดกับใบหน้าของลูกค้า หรือถ้าใช้มีดโกนให้เปลี่ยนใบมีดกับลูกค้าทุกคนห้ามใช้ซ้ำค่ะ ปิดท้ายกันที่ปลัดกระทรวงการคลังประชุมช่วยคนเร่ร่อนล้มละลายรับเงินเยียวยา 5,000 บาท ผ่านสิทธิ์ได้เงิน 16 พฤษภาคมนี้ค่ะ ไปติดตามประเด็นนี้นะคะกับคุณรุ่งโรจน์ใจอ่อนน้อมรายงานค่ะ
นายประสงค์ พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการ 10 ปลัดกระทรวงเพื่อให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมกับกลุ่มเปราะบาง 13 ล้านคนว่าทางกระทรวงการคลังได้มอบหมายกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ตรวจสอบกลุ่มเปราะบางที่ตกหล่นจากการให้ความช่วยเหลือเพื่อได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท ว่ามีกลุ่มใดบ้างโดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตกลุ่มบุคคลล้มละลายคนไร้บ้านเด็กแรกเกิดเพื่อสรุปให้กระทรวงการคลังช่วยพิจารณาช่วยเหลืออย่างเหมาะสม ส่วนกลุ่มผู้ค้าออนไลน์ข้าราชการบำนาญนักศึกษาจบใหม่และผู้ที่ไม่ได้ประกอบอาชีพจะไม่ได้รับเงินเยียวยาแน่นอนเพราะพิจารณาแล้วว่าไม่ได้รับผลกระทบ อย่างไรก็ตามผู้ที่ผ่านสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนั้นจำนวน 16 ล้านคนยืนยันจะได้รับเงินเยียวยาภายในวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ รุ่งโรจน์ ใจอ่อนน้อม สื่อข่าว INN รายงานจากกระทรวงการคลังครับ
จบการเสนอข่าว 15:04 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.